สวัสดีจ้า Day 3ขนมปังแยม อาหารมื้อเช้าก่อนได้กินยาจ้า กาแฟคือเก่าเหรอพี่น้องจั่งใดก็ยังต้องกินกาแฟบ่กินก็ปวดหัว Day 3วันนี้ก็เสียงหายก็เหนื่อยๆ ออฟแซดก็90ไปเรื่อยๆ ก็80สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ การเป็นโควิดวันที่3แล้วจ้ะ กับบ่มีหยังหลายก็เสียงหายเฉยๆละจ้ะ <laughs> หน้าก็เหมือนผู้ป่วยทั่วไปละจ้ะ อัปเดตให้ฟัง ยาก็กินตามอาการ เนี่ยจ้ะ มันจะมาตันดังอยู่ตรงเนี้ย แต่มองไม่ค่อยเห็นเด้ เพราะไม่ได้อยู่แต่ในห้องไม่ได้ออกไปไหน ตาเลยสู้แสงไม่ได้พี่น้อง <laughs> หน้าก็จะดำๆเหมือนคนป่วยอะไรจ้ะ <laughs> อัปเดตให้เบิ่งซื่อๆดอก ว่าเสียงหาย สู้ๆ Day 3อีก2วัน จุ๊บ มาเว้าให้ฟังว่าโควิดวันที่3เฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งใดก็กินตามอาการล่ะพี่น้อง แต่บ่อยากกินข้าว เมื่อวานได้ข้าวหมูแดง มื้อนี้ก็บ่กินข้าว กินผลไม้ กินน้ำ กินนม อาหารแลงก็มาถึง ได้ไส้กรอกพี่น้อง กินอะไรก็ไม่อร่อยเนี่ย อาหารแลงเจ๊อ๋อย กินเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปกินยา บ่ค่อยอยากกินข้าวแม่จ้ะ ค้านกิน <laughs> มันตันดังเนี่ย ต้องหายใจทางปาก จ่อยแบบนี้ล่ะ <laughs> พี่น้องนี่เป็นจั่งใดแม่ป้าเจ้าม่วนบ่ อยู่แต่ในห้อง ไม่ได้ออกไปไหนจริงๆ แล้วเสื้อข่อยไปไหมป้า ปีนี้เลยบ่ได้ตัดคลิปกับแม่ป้าเลย <laughs> ผู้ลางคนถามเจ้ากินจั่งใดเจ้าอยู่จั่งใดก็อยู่นี่ล่ะ อยู่ในห้อง เดินออกไปก็เป็นห้องน้ำ โชคดีมีอินเทอร์เน็ต จะดูอินเทอร์เน็ต เบิ่งหนัง ฟังเพลง พี่น้อง ทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก บ่มีสมาธิ <laughs> แต่ก็อยากอัปเดตให้เบิ่งกันแหม ว่าเฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อ ก็คิดถึงเหมือนเดิมนะคะ สู้ๆ เดี๋ยวก็หายเนาะ เดี๋ยวก็ออกไปทำคลิป ให้ทุกคนดูเนาะ ลาไปแล้วจ้ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ด้วยนะคะ จุ๊บ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never.